เอานะหนึ่งสองสาม Carry Me You
LAZ1
LAZ1 สวัสดีครับพวกเรา LAZ1 ครับสวัสดีครับ
LAZ1 ครั บผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้ทั้งมาเดินแบบแล้วก็ร้องเพลงด้วย
ว้าววันนี้ก็ถือว่าสนุกมากครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ได้เจอกับพี่ๆนางแบบมืออาชีพนะครับ แล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปินนะครับในวงการเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆครับ สนุกมากๆครับผม
ใช่แล้วก็จริงๆ นอกจากนี้ก็คือเราแบบว่าเป็นการร้องแบบว่าเดินแบบไปด้วยมันก็แบบแอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าแบบเราก็แบบมาลุยกันวันนี้มันแบบมันได้ประสบการณ์ดีๆมากเลยครับ ก็สนุกก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณงานด้วยโดสด้วยนะครับที่เชิญพวกเรามานะครับเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ใช่
Lazada ด้วยที่พาพวกเรามาแบบมาร้องเพลงในงานแบบนี้ครับผม
มีใครในนี้เป็นน้องใหม่ไหมแล้วเพิ่งมาเดินที่นี่เป็นที่แรก
ก็น่าจะอ๋อ
ครับผมก็ก่อนขึ้นก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมกลัวไม่รู้ว่าต้องเดินยังไงว่าแบบนางแบบนายแบบจริงๆแล้วเขาเดินยังไงก็มีตื่นเต้นนิดนึงแต่พอเหมือนได้เดินแล้วก็โล่งครับผมก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะครับผม
ใช่ผมเองก็ไม่เคยเดินเหมือนกันเดินแบบใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใหม่มาก
ใหม่ใช่ปะ
ในใช่อย่างที่บอกว่าวงการแบบการเดินแบบของพวกเราก็คือใหม่มากครับแต่ว่าวันนี้แบบดีใจมากๆที่แบบได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาเห็นกับตาตัวเองว่าเอ้ยแบบมืออาชีพเขาทำกันยังไงอะไร
ใช่อันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยดีกว่า ที่เราได้มาเดินงานเดินแบบที่ใหญ่มากๆนะครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็เป็นตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราก็ได้เจอกับพี่ๆศิลปินนักร้องแล้วก็ดารานักแสดงแล้วก็นางแบบ
เป็นมือใหม่ด้วยใช่ไหมครับรถอ่ะ
ใช่แล้วเราก็มือใหม่ด้วยที่แบบว่าเราแบบ เราก็เคยมีมาบ้างแต่ว่าอันนี้คืองานใหญ่มากๆจริงๆนะครับผม
ได้ได้ได้นะครับ
แล้วถามเพลงที่สามหน่อยจะมีเมื่อไหร่
เอ่อ
ใกล้แล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันเริ่ม on process แล้ว ก็ใกล้แล้วรอติดตามไปอีกนิดนึงนะครับผมภายในเดือนหน้าแน่นอนตุลาเราได้ฟังแน่นอนนะครับ
เผยถึงความพิเศษว่าเพลงใหม่มันจะเพลงแบบแนวไหนอะไรยังไง
ก็ต้องบอกไว้ว่า มันเป็น
ไม่รู้
ก่อน
ไม่บอก
ขออุบไปก่อน
ไม่รู้
รอ official ประกาศแล้วกัน
ไม่บอก
ขออุบไปก่อน
ขออุบไว้ก่อนครับ
หรอเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เพลง
ถ้าแบบคุยกันสองคนเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เฮ้ย อ๋อได้ไม่เร็วไม่ช้าครับพี่ ใช่
โอเค ยากกว่าเดิม
เร็วกว่าเพลงเก่าไหม
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
ยังไม่
ยังไม่รู้
เพราะยังไม่ได้ฟัง
ไม่รู้อะไร
ยังไม่รู้เพราะว่ายังบอกไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะยังไม่ได้ฟังไง
มีผลงานอื่นให้มันแฟนๆได้ติดตามกันไหม
ก็ผลงานที่ใกล้ที่สุดนะครับผมก็จะเป็น cover นะครับผมวันอาทิตย์นี้นะเราจะปล่อย cover รอบที่ 3 ของเราแล้ว ต้องเรียกว่ารอบที่
อ่า
4 แล้วด้วยเพราะเรามีตั้งแต่รักเดียวแล้ว
ใช่
ก็จะเป็น cover เพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งละกันให้ไปฟังกันแบบสบายๆสนุก
ก็สนุกสนุก
ครับผมแล้วก็จะมีงานเป็นคอนเสิร์ตนะครับผมเป็น T-Pop Festival นะครับผมปลายเดือนตุลานะครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ต
อ่า
Octopop นะครับผมวันที่ 15 ตุลาคมเหมือนกันนะครับผมที่ราชมังนะครับผม
ตุลา ใช่ครับผม
แฟนๆอยากจะแบบคอนเสิร์ตใหญ่ของ LAZ1 น่ะก่อนจะเป็นโปรเจกต์จะมีบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับคอนเสิร์ตใหญ่ของ LAZ1 แต่ว่ารอทาง Official ประกาศดีกว่า เพราะว่ามันต้องหลาย ๆ อย่างแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงได้ไงบ้างแต่ก็พวกเราเองก็ภาวนาอยากให้มันมีเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แบบได้ยินมาบ้างไม่เป็นการ
ใช่ครับ
spoil เขาบอกว่ามีแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ต้องรอ Official ประกาศอีกทีนึง
คือห้าม spoil
ไม่รู้เรียกว่าไม่รู้ดีกว่า ใช่ครับเรียกว่าไม่รู้ดีกว่า แต่เป็นการพูดออกไว้ก่อนว่าต้องมีนะฮะ
พูดไปก่อน
แล้วอย่างช่วงนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างในช่วงที่แบบเรารอซิงเกิลที่3อย่างเงี้ย
ช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างระหว่างรอซิงเกิลที่3
ก็มีการเตรียมตัวเขาเรียกว่าทวนแบบพวก rhyme ของตัวเอง พวกแรปของตัวเองแบบพยายามหาคำใหม่ๆ เพื่อที่จะเตรียมรอไว้ในเพลงใหม่ครับผมแล้วก็มีเรียนด้วยนั่นแหละ
ครับผม ก็ช่วงเตรียมตัวแหละเนาะพวกเราทั้ง 5 คนเรียกว่าพักทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะครับผมให้แบบพร้อมทำงานต่อไปครับ
ก็ส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็ ค่อนข้างใช้ full แบบว่า full ตารางเลยก็คือเราเรียนด้วยตื่นเช้าไปเรียนด้วยออกกำลังกายด้วยออกกำลังกายหนักมากแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยแล้วก็ซ้อมร้องเพลงด้วยครับ
ครับผมของผมส่วนตัวของผมเองก็จะมีแบบออกกำลังกาย แล้วก็มีเรียนเพิ่มเติมอะไรต่างๆครับ
ไปเรียนเต้นมา
ไม่รู้แหละนะฮะ <laughs> ก็ไปเรียนเพิ่มครับ ไปเรียนเพิ่มมา
ยังไง
เขาไปเรียนเต้นมาจริงๆ
ก็ไปเรียนเพิ่มครับ
เรียนเพิ่ม
ก็จะได้แบบมี skill
อะไรฮะ
แฟนๆคาดหวังแล้วนะ
เข้าซิงเกิลต่อไปไลมอนเต้นลายใหญ่กว่าต้าอู่แล้ว
อ่า
ครับผม
ครับผม
โอเคต่อไป
ของเป็นต่อก็เหมือนกันครับตอนนี้แบบตารางแน่นมากเพราะว่าแบบมีเรียนที่โรงเรียนด้วย แล้วก็มีแบบ ไปเรียนในคลาสต่างๆ แบบพัฒนา skill ในด้านอื่นๆด้วย ก็เตรียมตัวสู่โปรเจกต์ที่แบบทุกคนน่าจะรอคอยกัน
แล้วต่อไปแฟนๆติดตาม LAZ1 ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตาม LAZ1 นะครับได้ทาง LAZ1_official นะครับผมได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับ TikTok ด้วยนะครับแล้วใน YouTube เนี่ยเรามีคอนเทนต์ดีๆมากมายเลยรอปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็น LAZ1 Unlock หรือว่า Cover ได้ไงก็ฝากเราติดตามพวกเรา LAZ1 5 คนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอ
ขอบคุณได้ครับ